PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ Satanswer ของเราเนี่ยยังอยู่กับ Sportman ซึ่งตอนนี้เนี่ยแปลงโฉมมาเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียมช่างมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ก๊อฟและตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของร้านนะคะร้านนี้ก็คือเป็นร้านแรกเริ่มเลยเป็นบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
อยู่มากี่ปีแล้วเอ่ย
อยู่มาตอนนี้ก็16ปีครับ
โอ้16 ปี แล้วเท่าที่นิกเห็นเนี่ยนอกจากโซนของจานดาวเทียมแล้ว ยังมีโซนของเครื่องเขียน ยังมีโซนของสินค้าหลากหลายประเภท อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยตรงนี้ยังไงอะคะ
ครับผมแรกเริ่มเดิมทีเมื่อ15ปีที่แล้วนี่ก็คือตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เสร็จก็ เปิดกิจการเป็นร้านมินิมาร์ทมาก่อน
อ๋อค่ะ
นะฮะ
เป็นร้านแรกๆเลยของทางในโซนนี้ว่าอย่างนั้นค่ะ
ใช่ครับเป็นร้านแรกๆของโซนนี้เลย
อะฮะ
ช่วงนั้นกิจการบูมมาก
อืมค่ะ
รายได้ต่อวันเยอะมาก
เยอะมากนี่ประมาณเท่าไหร่อะ
ครับ ก็อยู่ประมาณ30,000 40,000 50,000ก็แล้วแต่วัน
โอ้โฮ เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผม
เปิดร้านมินิมาร์ทนี่รายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ถ้าเทียบกับเซเว่นก็ถือยังน้อยกว่าเยอะนะ
อ๋อแต่พอจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไป
<laughs> ครับ
ยังไงอะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยแถวเนี้ยมันเริ่มเจริญ
ค่ะ
ร้านค้ามันเริ่มเกิดขึ้นมาในซอยเล็กซอยน้อยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปนับดูเนี่ยเฉพาะในซอยที่ทางเข้าไปชุมชนสวนสัตว์สงขลานี่ก็10กว่าล้าน20ล้านทีนี้มันก็เลยทำให้
ค่ะ
มีผลกระทบกับร้านเรา
ค่ะ
ก็รายได้ต่อวันก็เริ่มลดลงลดลงไปเรื่อยๆอะครับ
อือฮึ ค่ะเป็นว่าเหมือนแบบคู่แข่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นแหละ
คู่แข่งเยอะขึ้นครับ
แล้วก็คือแน่นอนแหละว่าคือการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาเราก็มีการปรับตัวด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
อะฮะแต่สำหรับตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะมีแบบร้านมินิมาร์ทแล้วก็ทำธุรกิจเฉพาะที่นี่เท่านั้นเราเรียนจบมาแล้วก็มีการทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาด้วย
ใช่ ถูกต้อง ครับผมคือผมเรียนจบ วิศวกรรมไฟฟ้า
ค่ะ
สาขาไฟฟ้ากำลัง
อืม
ทีนี้จบมาเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีผมก็ไปช่วยงานนะ บริษัทน้าผม
ค่ะ อะฮะ
ก็คือรับเหมาไฟฟ้าอยู่
ว้าว
ผมก็ไปช่วยงานอยู่แป๊บหนึ่งแล้วทีนี้ก็ ไปสมัครงาน
ค่ะ
เป็นวิศวกร ออกแบบระบบไฟฟ้าให้กับ บริษัท ต่างชาตินะครับ
โอ้โหน่าจะดีอ่ะ
นะฮะ ก็เจ้านายเป็นคนสิงคโปร์
ค่ะ
ทำได้อยู่สักประมาณ3 เดือน
โอ้3 เดือนค่ะ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าผมไม่ชอบนั่งทำงานอยู่กับที่ก็เลย
มันไม่ใช่ตัวเราเงี้ยเหรอเออการที่จะมาให้นั่งโต๊ะดูแต่วงจรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละอ่าฮะ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ ก็เลยลาออก
ค่ะ
ทีนี้ลาออกกลับมาก็กลับมาช่วยงานน้าอยู่แป๊บหนึ่งอีก มาเป็นวิศวกรแล้วก็ ประเมินราคา
ค่ะ
ค่าก่อสร้างงานระบบไฟฟ้าให้กับทาง TP 7-Eleven
อ๋อเหมือนว่าเวลาที่เขาสร้างตึกหรือเปิดสาขาโดยเฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคือเราเป็นผู้รับเหมาในเรื่องของเกี่ยวกับการวางระบบไฟฟ้าให้เขาอ๋อ
นะฮะ ครับผมใช่
หุยก็น่าจะดีนี่
มันก็เป็นมันดีในแง่ของประสบการณ์
ค่ะ
รายได้มันไม่ดีอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นลูกจ้างเขา
อ้าว อ๋อโอเคนะเป็นผู้รับเหมาใหญ่เราก็เป็นลูกจ้างรายวันรายเดือนอะไรก็ว่าไป
ใช่ฮะ ใช่ครับ รายวันมันก็มาเข้าอีหลอบเดิมเนี่ยแหละครับคือผมก็นั่งโต๊ะอยู่ดี
ค่ะ อืม
สุดท้ายผมก็ลาออก
อ่าฮะ
พอผมออกช่วงนั้นผมก็ ไปเที่ยวอยู่พักหนึ่ง
อือฮึ
เที่ยวจนแบบ ก็เบื่อละ
<laughs> โอ้
แต่เงินมันไม่เชิงเบื่อหรอกครับตังค์เริ่มหมด
ค่ะ อ๋อ
พอทีนี้ตังค์เริ่มหมด
โอเค ค่ะ
ยังไม่อยากกลับบ้าน
อืม
ทำยังไงดี ก็ กลับไปหาน้าใหม่ทีนี้ ผมไม่เอาแล้ววิศวกร
ค่ะ
ผมไปสมัครงาน เป็นช่างกินค่าแรงรายวัน
ฮะ เอ้าเหรอ
ครับผม
คือลงหน้างานติดตั้งมากกว่าเออจะต้องไปทำทุกอย่างไม่ใช่แค่การนั่งโต๊ะในห้องแอร์เขียนวงจรเนี่ยไม่ใช่ละเออแต่จะต้องออกเดินทางตลอดเวลาสาขาเขาเปิดที่ไหนยังไงเราเป็นคนไปวางระบบเราเป็นคนไปต่อสายให้ตีกิฟให้อะไรงี้
ถูกต้องครับผม ไม่ใช่อีกต่อไปละ ใช่ครับแล้ว ใช่ครับ
โอ้โหแล้วไงมันใช่เราหรือยังตอนนั้นรู้สึกสนุกสนานไหมเราได้เดินทางแล้วนะ
ก็สนุกนะ
อืม
มันได้ประสบการณ์ในการทำงานซึ่ง วิชาช่างเนี่ย ต่อให้เรียนใน ไอ้พวกเทคนิคอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะไม่เหมือนกับการไปทำงานจริง
ค่ะ ใช่ทฤษฎีกับปฏิบัติ
จบวิศวกรเขาก็ไม่ได้สอน
การทำงานจริงนี่
การทำงานจริงไม่มี
ปัญหาที่มันเกิดการแก้ไข
ครับ มันก็เลยทำให้เรามีทักษะทางวิชาช่างขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ แล้วเราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นนะคะแล้วเมื่อไหร่ล่ะมาเป็นจานดาวเทียมได้ยังไง
ก็มีอากูเขาก็แนะนำว่าเออเห็นธุรกิจตอนนี้จานดาวเทียมคน เริ่มติดกันเยอะ
ค่ะ
ครับทีนี้ก็ในพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อับสัญญาณไม่มีสัญญาณโทรทัศน์
อือฮึ อ๋อค่ะ
เสาอากาศเนี่ยรับไม่ค่อยได้แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกหลังตรงเนี้ย
ค่ะ จะต้องติดจานดาวเทียมอ๋อ
ครับผม บ้านผมเองก็ต้องติดจานดาวเทียมแต่ตอนนั้นที่บ้านก็ยังไม่ได้ติดจานดาวเทียมนะ
ค่ะ อ๋อ ฮะ
ก็ยัง เสียรายเดือนให้กับเคเบิลท้องถิ่นอยู่
ค่ะอ๋อเขาจะใช้เป็นเสาอากาศก้างปลาบ้างแหละใช้เคเบิลท้องถิ่นบ้างแหละค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ทีนี้ เราก็มา นึกถึงถ้าเราทำจานดาวเทียม
ค่ะ
ไม่ต้องมีรายเดือน
อืม
ลูกค้า ก็น่าจะติดกันเยอะ
ค่ะ
ก็เลย เริ่มศึกษาหาข้อมูล
อ๋อ
เริ่มไป เรียนรู้ว่าเอ้ยที่ไหนเปิดอบรมบ้างเพราะว่าเราก็ไม่เคยจับงานด้านจานดาวเทียมมาก่อนเลย
ค่ะ อะฮะ
เริ่มต้นก็ไปเสียตังค์เรียน
เหรอเสียตังค์เรียนเลย
ผมไปเสียตังค์เรียนมาคอร์สหนึ่ง2 วันเสาร์อาทิตย์เรียนติดจาน fix 1วันจาน move 1วัน
เหรอเขาเป็นคอร์สเปิดสอนแต่ต้องเสียตังค์เรียน
ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่สัมมนาแบบกับ PSI หรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่อะแต่พอตัดสินใจไปเรียนเรียบร้อยแล้วก็เอาจริงเอาจังนะคะการตลาดในพื้นที่การติดตั้งจานลูกค้าตอบรับเป็นยังไงอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ไหม
ไม่ใช่ครับ ก็คือช่วงแรกๆก็ มีอุปสรรคนิดนึงคือเราเพิ่งมาเปิดร้านใหม่ทีนี้
ค่ะ
ลูกค้าแน่นอนยังไม่มีแน่ๆประกอบกับของเดิมเนี่ยเราเป็นมินิมาร์ทมาก่อน
ค่ะ อืม
ที่บ้านผมคุณแม่ก็แนะนำว่าเฮ้ยก็ลองจัดไว้สักมุมหนึ่ง
ค่ะ
ไว้เป็นสำหรับเป็นโซนเกี่ยวกับรับงานจานดาวเทียม
อืม
อาศัยว่าลูกค้าเข้ามาซื้อของเขาก็จะเห็น
ค่ะ
ว่าเออรับติดตั้งจานดาวเทียมด้วยนะ
ถ้าเรามาเปลี่ยนปั๊บจากมินิมาร์ทมาเป็นร้านจานดาวเทียมเนี่ยคือมันโดดเด่นชัดเจนแหละแต่อาจจะยากที่จะดึงลูกค้าเข้ามากลับกลายเป็นว่าเอ้ยให้มันเป็นร้านมินิมาร์ทอยู่แล้วก็จัดสักมุมหนึ่งเป็นจานดาวเทียมพอลูกค้าเข้ามาซื้อของโน่นนี่นั่นมองเห็นว่าเอ้ยมีจานดาวเทียมนี่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการต่อเนื่องสำหรับคุณลูกค้าด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
แล้วรู้สึกว่ามันได้ผล
ได้ผลครับผมก็ถือโอกาสเป็นการระบายสินค้าของมินิมาร์ทไปในตัวด้วย
อืมค่ะแล้วก็ขายมาตอนนี้เนี่ยจานดาวเทียมกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่3
เข้าปีที่ 3
ก็เกือบจะ3ปีแล้วล่ะครับ
ว้าวรู้สึก happy ไหมสำหรับธุรกิจนี้แล้วก็กับการรู้จัก PSI
ครับผมก็รู้สึกดีมากครับก็ดีใจที่ได้รู้จักกับ PSI นะฮะ ทำให้ผม มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากที่ต้องมานั่งเป็นพนักงานกินรายวันไม่รู้ว่าจุดหมายของเราจะเป็นยังไง
อืม
ไม่มีเงินเก็บเลยนะเงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นเลยไม่มีเงินเก็บแน่นอน
ใช่จะเอาที่ไหนมาเก็บค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
เป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเองแล้วนี่นะคะธุรกิจจานดาวเทียมแต่ณวันนี้สำหรับเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่ามีแง่มุมดีๆนะคะซึ่งอยากให้พี่ก๊อฟเป็นคนฝากละกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ
ครับผม งานผมก็ทำ สุขภาพผมก็ดูแล มีเงิน แต่ว่าไม่มีสุขภาพ ชีวิตไม่มีความสุขแน่นอนนะครับสุขภาพเงินซื้อไม่ได้ ทุกวันนี้ที่ผมออกกำลังเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่ผมต้องไปออกไปทำงานติดตั้งผมต้องปีนบันไดผมต้องปีนบนฝ้า
ค่ะ
แน่นอนครับความคล่องตัวเราก็ต้อง มีพุง อาจจะทำงานได้แต่ถ้าไม่มีพุง
อือฮึ
ทำงานดีกว่าแน่นอนครับคล่องตัวกว่าและ มีพุงคือเป็นโรคอ้วนโรคเยอะนะครับเป็นโรคชุด
ค่ะ
โรคจะตามมาเยอะ
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณเพื่อนช่างเองนะคะรวมถึงคุณผู้ชมนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของชีวิตอย่างที่คุณพ่อเองเท่าที่ได้คุยกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อบอกว่าอยู่ที่เราจะมองชีวิตในมุมไหนนะคะคุณพ่อบอกว่าคือชีวิตเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเราอาจจะมองได้ทั้งการทำงานที่จะต้องมีเงินเยอะแยะมากมายนะคะหรือมองทั้งเรื่องของสุขภาพบวกเข้าไปด้วยเพื่อที่ชีวิตนี้เนี่ยจะอยู่ได้อย่างอายุยืนนะคะธุรกิจก็ยั่งยืนและมีความสุขด้วยนะคะวันนี้เราคงได้แง่มุมดีๆจากผู้ชายคนนี้นะคะสปอร์ตแมนค่ะรวมถึงเจ้าของธุรกิจที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ใช่ฮะ ต้องครับ ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะนิกและพี่ก๊อฟลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิฐพิชิตโชคนะฮะในปี2ธีมศึกกระชับมิตรนี้ผมจะเดินทางไปทั่วประเทศเลยนะฮะเพื่อที่จะท้าเพื่อนช่าง PSI ของเราร่วมแข่งขันเกมแล้วก็พิชิตโชคกับศูนย์ PSI ของเราเขามาแล้วฮะพี่ชูอุบลครับสวัสดีครับพี่ชูครับ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่ชู
ครับผม
วันนี้พาผมมายืนอยู่ที่ร้านไหนครับ
ร้านมั่นคงอุปกรณ์ครับ
มั่นคงอุปกรณ์
อุปกรณ์ครับผม
คือพี่ต้อยนั่นเอง
ครับ
มั่นใจไหมว่าวันนี้จะชนะเขา
อ๋อมั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าพี่ต้อยจะยอมหรือเปล่านะฮะเพราะอันนี้มันถามคนคนเดียวไม่ได้มายันถิ่นเขาแล้วจะมาชนะเขาง่ายๆมันก็ไกลอยู่ต้องถามพี่ต้อยเองเพราะแกยืนรออยู่ตรงนี้นะพี่ต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้อยได้ยินพี่ชูแล้วใช่ไหม
ครับผม
เป็นคำที่อหังการมากๆเขาบอกว่าจะชนะ <laughs> กล้าหาญมากพี่ต้อยยอมไหมเขาจะชนะ
กล้าหาญมาก ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเนาะ
ครับ
พี่ต้อยพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมปราบเขาแล้วนะ พี่ชูพร้อมไหม
ครับผม
แน่นอนครับ
แน่นอนนะนี่เป็นศึกกระชับมิตรฮะทั้งคู่จับมือกันก่อนครับผม ไม่เหมือนกันจับมือที่สายตาอาฆาตมากๆฮะและเริ่มยกที่หนึ่งนะฮะเจ้าถิ่นเริ่มก่อนไปฮะ โอ้โหดูพี่ต้อยแกวางฮะดูพี่ต้อยแกวางฮะเม็ดแรกก็เฉียงเลยฮะคุณผู้ชมครับผมคิดว่าเกมนี้ไม่สูงนะฮะ โอ้พี่ชูเหมือนมากดดันคู่ต่อสู้อยู่หน้าประตูเลยนะฮะ ให้วางเร็วๆโอ้โห พี่ต้อยถึงกับต้องถอนหายใจเลยทีเดียวฮะ คุณผู้ชมครับ แค่ ระวังรถนะครับ แค่ดอกที่6แค่ดอกที่6ก็สั่นคลอนแล้วฮะ สั่นคลอนแล้วฮะเรียบร้อยเลยฮะ และตอนนี้ฮะ PSI อุบลราชธานีของเรานำไปแล้ว1-0ครับมั่นคงฮะได้อีก1ยกเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
ถ้าแพ้เกมนี้น็อกเอาท์เลยนะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูว่าจะ
ไม่มีทาง
1-1 หรือ 2-0 ฮะเดี๋ยวขอเวลาเซตแป๊บเดียวเจอกันจ้ะ
ครับ
ยกที่2ฮะมาดูกันว่าจะจบเกมยกนี้หรือไม่พี่ชูเริ่มก่อนไปเลยฮะ ดูฮะใครนิ่งกว่ากันนะฮะโอ้โหวันนี้พี่ชูของเราฮะ พอเอาจริงขึ้นมาแล้วนี่เครื่องเบนซินเลยนะฮะ โอ้โหพี่ต้อยตอนนี้มือสั่นไปแล้ว เพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้วนะฮะ ครั้งนี้ถ้าเป็นโอ้โหคุณผู้ชมครับเหมือนกับพื้นมันไม่ค่อยเสมอกันด้วยนะฮะ อันตรายทุกฝีก้าวครับ พี่ เอาพี่ต้อยดีๆนะฮะดีๆนะฮะ ดีๆนะฮะ หมดอันนี้โอ้ยพี่ชู แต่ยังประคองตัวรอดมาได้ครับและดูพี่ต้อยครับถ้าพี่ต้อยรอดอันนี้ไปได้พี่ชู งานอะไรมีหรือเปล่า แพ้คาบ้านเลยนะ โอ้คุณผู้ชมครับแล้ว 2-0 ดื้อๆเลยฮะไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับแล้วพี่ชูของเรานิ่งมากๆนะเห็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็น คงจะต้องประกาศแล้วฮะเดี๋ยวคงจะต้องจัดการกันตามเดิมพันที่วางไว้นะคุณผู้ชมครับ PSI อุบลราชธานีฮะเอาชนะมั่นคงอุปกรณ์ไป 2-0 เซตเลยทีเดียวพูดถึงมั่นคงอุปกรณ์หน่อยดีกว่าพี่ต้อยมั่นคงอุปกรณ์ของเรานี่ตั้งอยู่ตรงไหนในคำเขื่อนแก้วฮะ
ซอยทางเข้าตลาดสด
หาง่ายเลยเนาะ
หาง่ายบอกข้างสนามเทนนิส
แต่ถ้ายังหาไม่เจอจริงๆเบอร์โทรสักหน่อยจ้ะ ครับ
0897170448 หรือว่า
ฮะ
045791467 ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ติดต่อพี่ต้อยและทีมงานได้เลยคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้มันเป็นของแสลงจริงๆคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับเกมสนุกๆเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่ใจดีของเรา PSI High Speed สายนำสัญญาณ RG6 ที่ผลิตเองโดยคนไทยเป็นรายแรกและ PSI เอาความเป็นเบอร์หนึ่งการันตีในคุณภาพเลยทีเดียวเทปหน้าครับผมจะเหาะไปที่ภาคไหนจังหวัดไหนและก็แพ้กันเกมศูนย์แบบนี้อีกหรือเปล่าตามลุ้นกันเองวันนี้เรา3คนจากมั่นคงอุปกรณ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ จบเร็ว จบเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลย ครับ